สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะน้ำหวานก็จะมา REVIEW การ์ตูนวายทั้งหมด สอง เรื่อง สอง สไตล์ในแอป iManga ค่ะอ่ะใครที่ใช้ iPhone และเคยเม้นมาบอกนะคะว่าโหลดแอปนี้ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะทุกคน เพราะว่าแอปนี้สามารถโหลดได้แล้วในทั้ง Play Store และก็ App Store ค่ะเพียงแค่พิมพ์ว่า iManga ใน
แอปนี้สามารถโหลดฟรีได้ที่ Play Store แค่พิมพ์คำว่า iManga ใน Play Store แล้วก็ค้นหาเจอเลย
Play Store หรือ App Store กดค้นหาได้ก็ เจอเลยจากนั้นก็กดติดตั้งแอปนะคะ แล้วก็เปิดใช้งานฟรีได้เลย
กดติดตั้งแอปแล้วเปิดใช้ฟรีได้เลยหรือน้ำหวานได้ทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะคะ
หรือว่าเดี๋ยวน้ำหวานจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะ
ให้ทุกคนได้
อ่ะกลับมาที่การ์ตูนวายของเรานะคะ เรื่องแรกที่น้ำหวานจะพูดถึงเนี่ยมีชื่อว่าเรื่องโปรดอยู่ข้างกายข้าเถิดท่านพี่ เรื่องนี้นะคะเป็นแนวแฟนตาซี มีปีศาจเอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งส่วนตัวน้ำหวานนะคะ คิดว่าแนวเนี้ยค่อนข้างหาอ่านได้ยากเลยทีเดียวก็เรื่องมันเริ่มต้นที่ปราสาทแห่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนมีงานเลี้ยงเต้นรำกันอยู่ นายเอกของเรานะคะเป็นรองหัวหน้าองค์กรปราบปรามปีศาจ และในคืนเดียวกันนั้นนะคะ นายเอกก็มีความว่าได้กลิ่นปีศาจก็เลยเดินตามออกไปข้างนอก จากนั้นก็ไปปะกับปีศาจมีการปะทะกันเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก พอจัดการปีศาจตรงนั้นจบ นายเอกก็มีความว่าเอออยู่ๆเจ็บหัวใจก็เลยบอกลูกน้องว่าเออขอตัวนะ และจากนั้นนะคะ พระเอกก็โผล่มา ก็คือนายเอกเจ็บหัวใจกันอยู่ใช่ไหม แล้วเขาก็ตัดภาพไปนะคะ ก็คือนายเอกถูกจับตัวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ถูกแขวนเอามือชูไว้อย่างเงี้ยทุกคน ท่าเนี้ยเซ็กซี่อยู่เด้อ ในตอนนั้นนายเอกถูกปิดตาไว้นะคะ พอฟื้นขึ้นมาพระเอกก็เข้ามาถามไถ่ว่าทำไมในตัวนายเอกถึงมีกลิ่นของอาร์ค ซึ่งอาร์คเนี่ยเป็นปีศาจโบราณนะคะ ทั้งคู่ได้มีการต่อปากต่อคำกันนิดหน่อย สุดท้ายนายเอกก็ยอมบอกนะคะว่าตอนเด็กเนี่ยเกิดเหตุบังเอิญทำให้ปีศาจอาร์คเข้ามาอยู่ในตัวของตัวเอง คืออยู่ตรงหัวใจเลยค่ะ และพระเอกของเรานะคะได้มีการพิสูจน์ก็คือเอาดาบกรีดเสื้อของนายเอกออกค่ะ แหวกหน้าแหวกหลัง เพราะถ้าอาร์คอยู่ในตัวจริงๆนะคะ เขาก็จะมีเหมือนปานสีแดงอะไรเงี้ยติดอยู่กับตัว ซึ่ง เซ็กซี่แล้วหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละ พอเจอปานข้างหลังของนายเอกนะคะ ก็โอเคแน่ใจว่านายเอกพูดความจริง แต่ประเด็นก็คือรอยสัญลักษณ์ของนายเอกนะคะ มันค่อนข้างใหญ่แล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่านายเอกจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกไม่นาน พระเอกของเราก็ได้มีการบอกไปว่าข้าขอจองหัวใจเจ้า ข้าจะมารับเมื่อตอนที่เจ้ากำลังจะตาย อะไรประมาณนี้ เหมือนจะแบบ <laughs> เหมือนจะซึ้งนะ จองหัวใจแต่นายเอกก็จะต้องตายก่อนอะไรอย่างเงี้ย มัน ฮู้อยากรู้มากค่ะตอนเนี้ย จากนั้นก็ตัดชึบตรงนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นนายเอกกำลังนั่งพูดคุยกับหัวหน้าองค์กรอยู่ ซึ่งบอกได้คำเดียวเลยว่าหล่อ แผลเป็นตรงหน้าท่านไม่สามารถบดบังความหล่อได้เลยนะคะหัวหน้าหล่อมากนะจุดๆนี้แต่ใดก็ตามนะคะหัวหน้าก็มาบอกนายเอกว่าเนี่ยจะพาไปพบใครคนนึงคนคนนี้เนี่ยปราบปีศาจได้แต่ว่าใช้วิธีการทารุณคือวิธีการโหดเหี้ยมมากๆเราสองคนเนี่ยต้องไปคุยกับเขาหน้าเจรจานู่นนี่นั่นและคนคนนั้นที่หัวหน้าพูดถึงนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพระเอกของเราค่ะพอทั้งหัวหน้าแล้วก็นายเอกถึงปราสาทของพระเอกนะคะทั้งสองก็แบบเดินเข้าไปข้างในใช่ไหมนายเอกเห็นนาฬิกาของตัวเองอยู่ตรงรูปปั้นซึ่งนาฬิกานั้นน่ะพระเอกเอามาตอนจับตัวไปคราวก่อนนะคะนายเอกก็เลยบอกหัวหน้าว่าเออท่านไปก่อนเลยอะไรอย่างงี้จากนั้นก็พยายามจะเอานาฬิกาของตัวเองแล้วพระเอกก็โผล่มานะคะทั้งคู่ได้มีการสู้กันแล้วก็ประมือกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าแน่นอนพระเอกของเราก็ค่อนข้างเก่งก็ชนะไปนะคะมีการแบบว่าเออเอาเลยไม่รู้มาพันตัวนายเอกไว้แล้วก็เข้าไปพูดคุยตกลงกันแบบใกล้ชิดสนิทสนมนะคะพระเอกเรื่องนี้มีความว่าชอบเข้าไปพูดใกล้ๆหูใกล้ๆตัวใกล้ๆหน้าใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
เออนักอ่านก็ฟินไปนะคะและต่อมาจากฉากนั้นนะคะก็จะมีพระเอกนายเอกแล้วก็หัวหน้านั่งคุยกันอยู่ทั้งคู่ก็เริ่มเกริ่นถึงปัญหานะคะว่าพระเอกเนี่ยเหมือนสร้างปัญหาตรงนี้นะพระเอกก็บอกว่าอ๋อเนี่ยเมื่อกี้ได้คุยกับนายเอกไปแล้วนายเอกเสนอว่าจะให้พระเอกเข้าไปอยู่ในองค์กรปราบปีศาจด้วยเหมือนกันหัวหน้าก็ต้องหันไปถามนายเอกนะคะว่าเออจริงเหรอนายเอกก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะก็บอกว่าถูกต้อง <laughs> อะไรประมาณนี้สุดท้ายนะคะทุกอย่างเป็นไปตามแผนแต่ว่าแผนของพระเอกก็คือจะให้อยู่ใกล้ชิดนายเอกอย่างเดียวจองหัวใจนายเอกอย่างเดียวหรอหรือว่าเขามีแผนการอย่างอื่นลึกลับซับซ้อนมากกว่านี้นะคะทุกคนก็ต้องลองไปติดตามกันเองนะคะตอนนี้เนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้นะคะอัพถึงตอนที่สิบสามนะคะและที่น้ำหวานเล่ามาเนี่ยถึงแค่ตอนประมาณหกหรือเจ็ดนี่แหละและแน่นอนว่าตอนสิบสามยังไม่ใช่ตอนจบนะคะเขายังแบบอัพโหลดกันมาเรื่อยๆก็ต้องลองไปอ่านไปลุ้นดูกันเองนะคะว่าจะเป็นยังไง และทุกคนคะก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องที่สองน้ำหวานก็มีกิจกรรมเด็ดๆมานำเสนอค่ะเพราะตอนนี้นะคะแอป iManga มีกิจกรรมแจก Vivo วาย สิบสอง เอส แล้วก็เงินสดอีก หนึ่งพัน บาทฟรี กติกาง่ายๆนะคะเพียงแค่โหลดแอปแล้วก็ให้ห้าดาวจากนั้นก็แคปรูปที่ให้ห้าดาวไปคอมเมนต์ในใต้โพสต์แล้วก็แชร์โพสต์ของกิจกรรมนี้นะคะไปยังไทม์ไลน์ของตัวเองจากนั้นก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆมากดไลค์คอมเมนต์กันนะคะยิ่งไลค์เยอะยิ่งมีโอกาสลุ้นรับรางวัลเยอะรางวัลจะเป็น Vivo วาย สิบสอง เอส หนึ่งคนห้าร้อยบาทหนึ่งคนสองร้อยบาทหนึ่งคนหนึ่งร้อยบาทอีกสามคนนะคะทุกคนก็รีบไปโหลดเข้าร่วมกิจกรรมกันดูนะคะต่อมานะคะเป็นการ์ตูนวายเรื่องที่สองเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าการเวลาเย้าแหย่รักเสน่ห์เย้ายวนใจ ชื่อเรื่องก็คืออืมแม่เด็ดนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นแนวดราม่าค่ะทุกคนเรื่องของเรื่องก็คือพระเอกของเรานะคะเป็นซูเปอร์สตาร์ชื่อดังส่วนนายเอกเป็นวิศวกรคนธรรมดาทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมานานแล้วนะคะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันอะไรประมาณนี้แต่ประเด็นก็คือปัจจุบันทั้งคู่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะตัวนายเอกของเราเองเนี่ยแอบรักพระเอกแต่ตัวพระเอกนะคะมองว่าความสัมพันธ์กับนายเอกอ่ะเป็นแค่ความสบายใจความแบบไม่ใช่ความรักอะไรอย่างนี้เขาบอกกับนายเอกว่าฉันเนี่ยให้นายได้ทุกอย่างทุกอย่างยกเว้นความรักค่ะแถมตัวพระเอกเองนะคะก็ยังเป็นคนเอาแต่ใจแล้วก็เอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะไม่ค่อยคิดถึงความรู้สึกของนายเอกเท่าไหร่แต่ที่นายเอกยอมทุกๆอย่างนะคะคือแบบยอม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 ตลอดเนี่ยก็เพราะว่ารักนั่นแหละเหมือนมีความหวังมีความสุขกับความสัมพันธ์เล็กๆนี้ของตัวเองถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบในอนาคตรู้ตัวว่ามันคงจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดอะไรอย่างนี้เรื่องนี้ก็อ่านไปหน่วงไปสงสารนายเอกไปนะคะและการเล่าเรื่องของเรื่องนี้นะคะมันจะมีการย้อนอดีตกลับไปกลับมาอดีตที่ว่าทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันได้ยังไงรู้จักกันตั้งแต่ตอนไหนและความสัมพันธ์มันเริ่มกันตอนไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้อะไรอย่างนี้ยังไงน้ำหวานก็เกริ่นไว้แค่นี้นะคะที่เหลือให้ทุกคนไปเดากันเองว่าจะยังไงแต่บอกได้เลยว่าพระเอกอะหน้าเหมือนไส้มากแบบมันมาจากไหนเหรอโทรหานายเอกกริ้งเดียวนายเอกก็ต้องมาหาซึ่งนายเอกก็มาหานะแบบคุณจะให้ฉันทำยังไงคือนายเอกเขารักแต่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกนั่นแหละว่าเมื่อไหร่ตอนไหนที่พระเอกเขาจะรู้ตัวเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการกระทำของพระเอกหลายๆอย่างเขาก็บ่งบอกว่านายเอกอะสำคัญนะแต่เขาไม่รู้หรอว่าเขารักนายเอกไปแล้วหรือ อะไรยังไงนะคะเรามาลุ้นกันเองก็ทุกคนก็ไปลุ้นกันนะหวานนี่แหละว่าจะยังไงพระเอกมันจะลงเมียนมาหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าจบการรีวิวแค่นี้นะคะเพราะถ้ายิ่งรีวิวมากไปกว่านี้ โอ้ยไมเกรนจะขึ้นค่ะเครียดเครียดแทนนายเอกแต่ว่าปัจจุบันในแอปนี้นะคะเรื่องนี้อยู่ถึงประมาณตอนที่สิบสองนี่แหละถ้าน้ำหวานจะไม่ผิดนะก็เขาก็อัพเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆตามไปทีละตอนทีละตอนหรือว่าน้ำหวานก็จะดองไว้แล้วก็ค่อยอ่านทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาล่ะค่ะทุกคนฟังกันจบแล้วใครที่อยากอ่านก็อย่าลืมไปโหลดแอป iManga มาอ่านนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะก็ของฟรีอะเนาะไหนๆก็จะโหลดแอปมาอ่านแล้วเข้าร่วมกิจกรรมเขาด้วยนิดนึงเผื่อโชคดีนะคะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเอออาจจะได้รางวัลใครจะไปรู้ยังไงเรื่องดีๆอย่างนี้ก็อย่าพลาดนะคะเดี๋ยวน้ำหวานจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ทุกคนไปโหลดนะส่วนคลิปนี้น้ำหวานก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเหมือนเดิมนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย